สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามา ดูแมวจรอีกตัวหนึ่ง แมวจรตัวนี้ก็ ผมเจอตอนเช้าที่โรงรถนะครับ โรงรถผมจะทำเป็นซี่กรงไว้ให้พวกแมวจรอะไรเนี่ยเดินเข้าไม่ได้ เพราะว่าแถวบ้านเนี่ยมันมีหมาจรเนี่ยครับ ก็คือบางทีมันก็ไล่กัดกันแมวหนีไม่พ้นโดนกัดอะไรพวกเนี้ย นะครับ ก็เลยทำ ทำอันนะประตูให้มันเป็นซี่ๆให้แมวลอดเข้ามาได้นะครับ แมวตัวนี้ก็นอนอยู่ตรงเนี้ยโรงรถเนี่ย ผมมาเจอเนี่ยเห็นไหมครับอ้อน อ้อนขี้อ้อนมากเลย แสดงว่าเพิ่งเพิ่งโดนมาปล่อยครับ เพราะแมวจรปกติเนี่ยพอมัน เจอกับหมาจรเจอกับคนที่ใจร้ายทำร้ายมันเนี่ย มันก็จะเริ่มแบบกลัวคนละ อันนี้เหมือนเหมือนโดนปล่อยเฉยๆ แล้วก็ ยังไม่เจอคนทำร้ายก็เลย ยังอ้อนคนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ขี้อ้อน อันนี้ก็คือ <laughs> ลูกชายผมก็เออ เอา ที่ตกเบ็ดมาเล่นกับแมว ก่อนนะครับ เพราะแมวจรที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่มัน แมวที่มากินอาหารเนี่ยมันจะเหมือนไม่ติดคนละ ก็พอเจอเด็กเจออะไรเนี่ยวิ่งหนีหมดเลยครับ แต่แมวตัวนี้ก็คือเหมือน เพิ่งโดนมาปล่อยก็จะประมาณเนี้ย ติดคนแล้วก็ไม่กลัวคนนะครับ แมวตัวนี้เนี่ยก็ จะอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวหลังบ้านนะครับ แต่ก็ไม่ได้เข้าในบ้านเหมือนมันไม่คุ้นบ้านนะครับ ก็จะวนเวียนวนเวียนนั่งนั่งนอนนอนอยู่แถวนั้น บางทีมันก็จะ ขู่ขู่กับแมวตัวอื่น ก็คือมันจะมีแมวจรตัวอื่นเนี่ยเดินไต่ตามกำแพงตามอะไรมันก็ พอเจอแมวตัวนี้ก็ขู่พยายามเหมือนไล่ที่ครับ แต่แมวตัวนี้ก็ไม่ไปอยู่เนี่ย ผมคิดว่าแมวแมวตัวเนี้ยมันเหมือนน่าจะ โดนทิ้งมาวันสองวันแล้วก็หิวจัดอ่ะพอมาเจอแหล่งอาหารตรงเนี้ยก็ อยู่ตรงเนี้ยเลยเนี่ยเห็นไหมครับ คือแมวที่มัน หาอาหารกินเองไม่เป็นเนี่ยมันก็จะอดอดอยากอยากครับเนี่ย อันนี้ดูยังไม่ผอมมากนะครับ ดูดูสภาพตัวมัน ลูกชายก็เล่นเนี่ย เอาที่ตกเบ็ดที่เป็นแม่เหล็กนะมาเล่นเนี่ยมัน ชอบเลยนะครับเด็ก มันเคยมีแมวลักษณะนี้ก็คือแมวที่ติดคนเนี่ยมาอยู่ที่บ้านผมเมื่อปีก่อนเป็นแมวสีส้มอยู่ตัวหนึ่ง ก็คือมานั่งนั่งนอนนอนกิน อาหารหลังบ้านแล้วก็ป้วนเปี้ยนอยู่เนี้ยอยู่ประมาณ ห้าวันมั้งครับ แล้วก็จากนั้นมันก็พอ เหมือนเริ่มมีแรงเริ่มแข็งแรงเนี่ยก็หายไปเลย ไม่รู้ว่ามันโดนแมวตัวแมวจรตัวอื่นไล่หรือว่า มันเดินทางต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็คือแมวพวกนี้มัน อย่าง อย่างที่รู้กันก็คือมันไม่ได้เต็มใจที่จะออกมาเดินถนนอะไรพวกเนี้ย มันมีเจ้าของมี มีบ้านมีที่อยู่ของมันอ่ะ มัน บางที เราก็ไม่รู้ความคิดของมันนะครับ ก็ อาจจะแบบ เดินทางหาบ้านต่อไปอย่างเงี้ย จรไปเรื่อยๆ ดูไปก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ ก็คืออย่างแมวตัวเนี้ย เนี่ยเห็นเล่นกับลูกชายนะ มันติดคนมากเลย แสดงว่าเจ้าของเดิมมันเนี่ย ก็คืออาจจะเป็น แบบเล่นกับมันอะตั้งแต่เล็กเลยอะจนมันแบบ ชินกับคนอะนะครับ ไม่รู้เอามาปล่อยทำไมนะครับ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเนี่ยแมวตัวเนี้ย เนี่ย ดูยังเป็นแมว วัยรุ่นแมวอันนี้อยู่เลยเนี่ย ข้ามเวลามาอีก สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ อันนี้เมื่อคืนฝนตกนะครับ ใบไม้ไหลปลิวไป สังเกตพุงนะครับ พุงมันป่อง แสดงว่าแมวตัวเนี้ยท้องมา ถ้านับเวลาประมาณสองอาทิตย์เนี่ย ก็ มีความเป็นไปได้ว่ามันท้องมาตั้งแต่ บ้าน บ้านหลังเดิมที่เจ้าของมาปล่อย แล้วก็ เหมือนไม่รู้มันท้องก็เลยเอามาปล่อยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมเดาเอา หรือบางทีก็อาจจะเป็นพวกแมวจรที่อื่นที่มันผสมกับแมวตัวนี้นะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกผมไม่รู้มันโดนปล่อยมานานหรือยังเนี่ยครับ ดูไปก็น่าสงสารนะครับ ท้อง อันนี้ เวลาผ่านมาอีก อาทิตย์หนึ่งก็สามอาทิตย์กว่าๆนะครับ อันนี้ผมถ่ายอีกคลิปหนึ่ง ก็จะ แมวตัวนี้ก็จะยังจะยังอยู่ที่หลังบ้านผมเนี่ย จะเห็นว่าพุงมันป่องกว่าเดิมแล้ว ก็ ถ้ามันคลอดอยู่ที่บ้านผม ผม คงต้องพาไปทำหมันน่ะ นะครับ ดูเนี่ย จะนอนนอนอยู่แถวเนี้ย <laughs> อยู่แถวหลังบ้านเนี่ย ก็แปลกดี ไม่ ไม่เข้าไปในบ้านเลยครับ อยู่แถวหลังบ้านเนี่ย บาง บาง บางทีก็ไปนอนซุกอยู่ตามกล่องกระดาษกล่อง พวกเก็บเครื่องมือช่างอะไรที่ผมเอามาวางไว้หลังบ้านนะครับ เนี่ย ผมเคยลองพยายามให้มันแบบจับ จับไปใส่ในบ้านแมวอะ ที่ว่าแมว อ่า แมวดำตัว ตัวก่อนเนี่ย มันอยู่แล้วก็มันย้ายไปเนี่ย มันก็ไม่ยอมเข้าไปอยู่ครับ เหมือนมันได้กินแมวดำแล้วแบบไม่ชอบหรือยังไงไม่รู้นะครับ ก็เลยไม่ไป อันนี้ก็นอนตอนกลางวันเนี่ย จะเจอบ่อยๆก็คือมานอนเนี่ย นอนอยู่ตรงหลังบ้านตรงพื้นเนี่ยหน้าห้องเนี่ย ดูแบบ นอนแบบมีความสุขเลย <laughs> ก็ไม่ได้ไล่อะไรมันครับ ก็ปล่อยมันไปอย่างเงี้ย ก็ให้อาหารมันไปด้วย คือแมวจรตัวอื่นมันก็จะมาเจอแมวตัวเนี้ย เจอแล้วก็มาขู่ไล่บ่อยมากเลย ผมต้องคอยเอาน้ำแบบไล่สาดอ่ะ ไม่ให้มันกัดกัน อย่างน้อยถ้ามันเปียกมันอะไรเลียขนอะไรก็แห้งเองอ่ะ แต่ถ้ากัดกันเนี่ยเป็นแผลเป็นอะไรเนี่ย มันก็จะวุ่นวายกว่าเดิมครับ ส่วนนี้เป็นภาพของแมว อ่า แมวจรตัวนี้ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาถึงตรงนี้หลายท่านคงรู้ละว่าอาทิตย์นี้มันคลอดพอดีครับ ก็จะมีภาพให้ดูด้วย ก็ช่วงที่มันใกล้คลอดเนี่ยมันจะร้องไปทั่วครับ เดิน เดินไปรอบๆบ้านอ่ะ ผมก็เอาเศษผ้าเอาอะไรเนี่ยไปวางตามมุมตาม ตามแหล่งที่มันน่าจะยัดตัวไปคลอดได้นะครับ เพราะมันไม่ยอมเข้าไปในบ้านผมเลย อันนี้ให้ดูครับ สรุปมันคลอดตรงเนี้ยหน้าห้องเนี่ยนะครับ อันดู อันนี้คือตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับ ผมมาส่องดู ก็จะเห็นลูกแมว มีอยู่ด้วยกันสามตัวนะครับ ก็จะเป็นลูกที่เป็นลายสลิดตัวหนึ่ง แล้วก็อีกสองตัวเนี่ยจะเป็นสีขาวเลยครับ สีขาวล้วนเลย อันนี้แม่แมวมันก็มีแรงเดินอยู่ครับ เห็นไหมครับ สามตัว ก็ผมก็กลับเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเอากล่องมาให้มันอยู่นะครับ เดี๋ยวกล่องก็ใส่ผ้าที่มันชอบนอนด้วยนะครับ นี่ครับ เอากล่องมาละ เอาผ้าคีริ้วที่มันชอบนอนอยู่เนี่ย เนี่ย เหมือนมันจะรู้เลย เนี่ย เดินเดินเนี่ยนะครับ เนี่ย เข้ามาอยู่ในกล่องเนี่ย แล้วก็ลูกแมวเนี่ยผมก็จับเอาไปใส่ในกล่อง แต่ไม่ย้ายที่นะครับ เพราะกลัวมันตื่นที่แล้วก็คาบลูกแมววุ่นวายครับ ก็เนี่ยเอาใส่กล่องเนี่ย พอดีมาดูคลิปอีกทีตอนหลัง ปรากฏว่ากล่องเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ผมก็เปลี่ยนกล่องอีกอีกรอบเนี่ย อ่า นี่รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย รอบเนี่ยนี่เห็นไหมครับ มัน มันนอนเหยียบตัวไม่ได้เลย ก็เอากล่องอีกอันมา แต่กล่องมันสูงผมก็พับให้มันเตี้ยลงมาหน่อยนะครับ พับข้าง อันนี้ย้ายเรียบร้อยละ วิธีย้ายก็ยกทั้งผ้านะมาวางบนกล่องใหม่ จะเห็นว่ากล่องกล่องใหม่นี้ ดูสบายขึ้นเยอะเลย ก็ ผมคิดว่าก็คงให้มันนอนอยู่ตรงเนี้ยมันถ้ามันนอนสบายตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไปวุ่นวายกับมันมากมันจะคาบลูกหนีแล้ว เดี๋ยวลูกมันเป็นอะไรระหว่างคาบไปยุ่งอีก นะครับ กำลังเลียขนให้ลูก นอน ก็จะมี บางตัวมันอยู่ข้างหลังนะครับ เออตรงนี้ อ๋อมันกิ้งไปอ่ะเพราะกล่องมัน อ่ามันพื้นที่มันเยอะกว่าเดิม เหมือนพอมันได้ที่กว้างขึ้นแมวเจ้าแมวตัวเนี้ยมันก็ หลับเลยอยู่ๆก็หลับไปเลยเหมือนแบบ เนี่ยเพลียจัดหลับไปเลย ลูกมันก็เดินอยู่ทั่วกล่องเนี่ย นี่ผมก็จับใส่นมแม่มัน นะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะคลอดเพิ่มแล้วมีอยู่สามตัวนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ ส่วนลูกแมวกับแม่แมวเดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ ช่วงนี้ไม่ว่างเพราะว่า ลูกผมก็เพิ่งเกิดเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมทุกท่านครับนะครับสวัสดีครับ